สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับซ่องน้องมวย มื้อนี้สาวจ่อยก็สิมาค้นกะพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
กล้องประสาทบ่คมก็ขอโทษขออภัย น้องมินเยียนพี่น้อง
สบายดีปะลุง
นะดำนาหาอะไรครับไปใส่ผลพี่น้อง
ดำหน้าแล้วเพิ่นว่าจะไปซอยบ่าวขวัญพี่น้องเอ้ยก็เบิ่งไปนำกันว่าเพิ่นสิเว้าจริงหรือเว้าเล่น
ความจริงพี่น้อง
ตอนนี้เพิ่นกำลังสิหาบก้าได้พี่น้องเอ้ย
ครับกะมา
ลงไปถงใหม่แต่ว่า
ทงไม่
ถงใหม่พี่น้อง
ฮะ เออลองลอง โอ้โหเจ้าฮะ
น้องสาวหลาพี่น้อง สิไปถงใหม่พี่น้องเพราะว่าคนงานเขาดำเร็วมื้อนี้ว่าซั่น คนหน่อยแต่เร็วพี่น้อง สาวจ่อยไปเลยพี่น้องเอ้ย ว้ายพี่น้องเกิดหน้าขึ้นมานี่ สาวจ่อย
ไม่ครับพี่นะ
ไม่ฮักว่าซั่น
ไม่ครับพี่น้อง
โอ้ยน่าตกใจพี่น้องเอ้ย
นะเจ้าแห้งเลย
ถอย เกือบเกือบไม่หลีใส่เนาะ หาเบิ่งใหม่โตซีดีๆมึงดู
เห็นไหมพี่น้องอ่ะเสีย มันหนุกเคนมันเกิดเคนนะ
รถเข็นบ่
อ่ะ รักกันซ้ายครับ อ่าแต่ว่าไม่ พี่พี่น้องหามาทำไม่
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
อะไร
น้องมินเดียน ไปเลยพี่น้องไปหน้าธงใหม่ สาวจ่อยกับน้องมินเดียน ไปสู่หน้าธงใหม่พี่น้องเอ้ย คนงานเฮาดำไว้มื้อนี้ เพิ่งสิหน่อยคนก็จริงพี่น้อง แต่กะ ดำเร็วซั่น โอ้ หน้าของ น้องแคทพี่น้องเอ้ย แม่ป้าว่าก็มาเมื่อนี่
โอ้สบายดีมาลกก้าพี่น้อง
มาลกก้าแม่ของป้าว่าเพิ่นก็
มาลกก้าซอย
มาลกก้าซอยอันเจดำพี่น้องเอ้ย ไปเขาไปเบิ่งคนงานของเจดำสิ มีหลายคนสำใด ปะทะกันเพิ่นว่า โอ้พี่น้อง คนงานของน้องแคท สมลายใช่ปะ
เพิ่มดำเด้อ ลกได้ไม่จะซ้ำขึ้นก่อน
ปาโถ มาญาติคนงานของปู่บ่นี่
มาพี่น้องสบายดีพี่น้องปะทะกันโลดส่งบอลน้องมวยกับน้องว่า
ปะทะกันสามสองพี่น้องเลย
ซ่องน้องแคทนี่สมาคนงานหลายแท้มื้อนี่
หน้าคนบ่มีรวบ อันสังเกตต้นกล้ากับผู้ว่า
อุ้ยกล้าเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
คนงานหลายหยดกาหมวด
กล้าเพิ่นคือสิพ่อยเนาะ แป๊บเดียวนึงหั่นน่ะ กล้าเบิ่งแน่พี่น้อง
กาพอดีกลมในแตก
อาดลกแป๊บเดียว
ใช้เนาะหวานกาอยากได้แนวไปยืมหวาน
บอกใครพี่น้อง
บอกใครเอ้ยพี่หนาไปหวานกาให้เขา
อาด
หวานกาได้งามขนาด
สมงามแท้นี่ หญ้าก็ฮ้อนบ่มี พูน ขนาดเพิ่นบ่ได้ขี้หมูได้นี่
เป็นว่าชื่อๆก่อน
แม่น
โอ้ยกาไปกับบอกอันเขากาเฮา
พูน
แม่ดองดำกับโม่พ่อแม่ดองดำอยู่เลยพี่น้องเอ้ยกา
ต่างคนต่างบ่ยอมกัน
เดี๋ยวเขามันสามลกบอลได้ซะ กันบ่ ดำก็เรียบร้อยเลย
พูน
เบิดตาหนึ่งแหละพี่น้องเอ้ยท่านได้เพนซ้ำ
ก็ดีตัวเขาเอ้ยมันแล้วไว
กามันบอกคุ้มคำคุ้มมืดกะสิให้เบาไข่เอารถไถลงไปไถให้มันใหญ่เหมือนกับเจนน่ะเด็กดำอยู่แถวมันนั่นแหละมันบ่คำเด้
ได้ได้
อืม
ยามันบ่ครบมือบ่
คันสิถ่าให้มืดมือพะยันฝนตกมายันเจนน่ะเด็กก็มันใหญ่เหมือนบ่อยู่
<laughs> พูนน่ะ น้องแคทเพิ่นวางแผนมาจบเจือพี่น้องเอ้ย
วางแผนมายก
วางแผนมา วางแผนไว้แต่อยู่เฮือนเพิ่นว่า
ดำไม่ได้กลางคืนนะแม่น้องว
โอเคแม่น้องดำจัดให้
างแผนให้มันอยังเหมือนกับ เจน่ะแดงพอพ้นตกเจน่ะแดงก็มันอย่างเหมือนที่บ่ได้มาทำ
ลงตาดบ่
ญาติอยู่วะ
เมื่อน่ะได้ยินว่าแม่ใหญ่ว่าลงตาดนำกันได้ปลาบักหลายว่าซั่น
ได้พี่น้อง
แม่ใหญ่เหมือนน่ะก็ปุ้ยว่าซั่น กับ
โอ้ยมาถอยลงกัน
เจ้หน้าแดง
มาต่อยลูกกาได้ ได้เฮาก็ซอยถึงโลกาซอยถึงดำซอยถึงกา
ไปจะค้นมือน่ะ
หกคน
ป้าถูทางเนาะ
จ้างให้
กับแม่น้องปุ้ยแน่แล้วก็แม่
เพื่อนแม่น้องดำน่ะที่เจ็ดคน
อืม
อันน้องจักจัน
เออแล้วก็แม่ใหญ่บุญรอดนำ
กับแม่อัน แม่ใหญ่บุญรอดแม่อัน แม่ อืมแม่แม่
ป้าถูเพิ่นไปกันหกคนพี่น้องเอ้ย ผู้แหละ
โอ้ยขอบทิม
ตาดผู้
ไหน เอาน้อง
ทีมเพิ่น
นอนน้อง น้องยิ้มมาใหายนี่ฮ่า
ไปกันครบทีม
ออกกำลังกาย แม่ใหญ่บุญรอดนั่นเจ็บว่าซั่นมาเจ็บจะเพิ่นเจ็บหยัง
เออเพิ่นมื้อน่ะเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บบ่
เออเพิ่นเจ็บเพิ่นว่า เจ็บเพิ่นเจ็บหยังเพิ่นบ่บอก
เออ เพิ่นบ่ค่อยบอกดอก
อันยืนย่ออยู่บนมือบ่ย่อมองน้ำไหล
เออ
อายุกา
มองน้ำโต
บอกบอกเพิ่นว่าบ่ให้ไปมื้อน่ะก็ยังปวดได้
โอ้คนใส่ไปเนาะ
ปวดหิดๆอยู่ คันหมู่บ่ไปก็สิไปคนเดียวว่าซั่น
บ่แล้วหังยังลายบ่กาดำ อืมไปอยู่ซะ
พอดีแหละ ตอนแรกพอดี ของเฮากับลบพากันลก เนาะ รอบแรกพากันลกก้า
โอ้ยแม่น้องน้ำที่ต้นงานเลย
เป็นไปได้จังได๋พี่น้อง แม่น้องดำนี่ตต้นงานว่าซั่น มาเห็นนั่นก้าน้องแคทม่วนมันว่าต้นงานไปบาทนี้
มาลงค่ะน้องเพชร
พูน โซ่ของน้องแคทพี่น้องเอ้ย มีคนต้นงานไปนำ
ปีได้พี่น้องเอ้ยกาน้องแพทย์นะ
โอ้ย
ลกม่วนคุปี นี่ก่อนเฮาของเมาโอตาเดียวกับพี่สาวเฮา
ป่าว่าเพิ่นเมาปีกายนี่
โอ้ยยืมก่อนของเจ้าอันบ่อยู่ มันลกง่ายเหรอคุณตากุกขามบ่ลกง่ายง่าย ลกใส่คือกันนะเพิ่น
อืม
ระวังกาเสียเด้อกาหมัดเสียเด้อบ่แรง
แต่กางามได้มันเสีย
แม่น้องดำวางแผนพี่น้องเอ้ยพังเบิ่งกล้าไผสิเสียมื้อแรงนี่
เฮาก็สิได้ ลงมานอนเผาและอยู่เป
ถ้าเสียก็ไปทวงเอาทีหน้าเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกให้ฮู้ก่อนเพิ่นว่า
บ่บ่บ่สิเอา
มาละห้าบาทแล้วบ่ขายสิบบาทยังบ่ขาย
รถเข็นเฮาหันเด้ เอาไปแล้วบ่ รถเข็นข่อยหันเด้ไอ้มอสจอดในคันน้องน่ะ เขาจ่อยเอาไปแล้วบ่ งมจักบ่ ลงไปเอารถนะจักนะมอส รถเข็นนะจักนะลงไปเอารถ เออลงไปเอารถมันบ่ได้แดดดอก ปัดบ่เอาทรายอันนั้น สองถุงน้องเอ๋ย
ป้าว่าก็สิลงลกแหละพี่น้องเอ้ย
ลงโซ่สีมือ
ลงโซซีมือเพิ่นว่า อดบ่ไหว เห็นกางาม
เม็ดขาวๆนั่นแหละบัว
พากันเล่นน้ำเด้อเปียกนะลูกเอ้ย
โอ้ยกาเรามีแต่ อันนั้นเนาะ มีแต่อันงามๆ
นี่นะแดงนี่บ่จ้าน้ำเพิ่น
น้องเอิญก็มาลกพี่น้องเอ้ย
ก็ได้ผู้ละสี่
เข้าไป
ยายต่วนก็มามื้อนี้
สิบผู้ละเก้า
ตากแดดเด้อลูกเอ้ยตากแดดเด้อ
แม่ต้าเอ้ย แม่ต้า แม่ต้า มาลอกเบิ่งแม่ก้านี่
เลยได้อีเพิ่นว่า
สามมัน ได้สามที่หมัดแล้วปะจ๊ะ
ไป
เอาหนึ่ง
มาดน้องสละแม่น้องดำนะได้สามสิบหมัดเลยไปจ้าภาษา
ไปพี่น้องบ้านนี้ ไปหน้าธงเฮาพุ่นแหละ ใกล้สิได้ ลงมือกันแล้วแหละ กล้าสาวแคทนะเมตา ลกแป๊บเดียวหนึ่ง มันง่าย นี่พี่น้องเอ้ยแม่ตาหากะมาว่าซั่น บ่าวควรว่าสิเอา วิวกลัว
สบายดีพี่น้องฮักกะมาได้ได้ดำอยู่เทิงแล้วสามสี่ไห่
เพิ่นว่าซั่น อ่าสามสี่ให้จัง
มาฮักกะมานะฮักกะมาทงลุ่ม
หากมาถึง
เพราะว่าทงเทิงน่ะแล้วไปแล้วหน้าอ้ายเหลือแต่ตากะ
ทีมงานทำมันดำไวเกินเนาะมื้อนี้
เยอะ
เอาลูกสาวมานำต่อมื้อนี้
ของแน่บ่แม่นเห็ดเล่นแม่น
สัมพ่อเด้อพี่น้องเอ้ย
น้องนิดมาเปลี่ยน
นั่น
น้องมิดน้องสาวนิดมาเปลี่ยน
สัมพ่อ
มาเปลี่ยนอ้าย
สะพ่อมันจังไว
แม่นอ้ายบ่ได้มามื้อนี้อ้ายค่าติดงานนั่นไทยหุ่นนา
ไปขุดหน้าพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่แม่นบ่แม่นนี้อันบ่แม่นนี้อันสลองหรอกพี่น้อง
เรียกงานการสร้างกะลาย
ไทยหุ่นหน้าแล้วกะ น้องเพิ่นกะมาบรรเลงงานคือเก่าจนว่า ได้ดำนาตัวเอง
อ
แม่นื
ม
แล้วก็เพิ่นก็อยากมาพอเองแล้วแหละ ฮะ
แล้วหน้านี่สลองว่าซั่น
แม่นแน่นอน
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งไปนำกันว่าเพิ่นสิสลองหยัง
ได้ได้อยู่ดอกแล้วแล้วดำนาก่อน
ไปพี่น้องเฮาก็สิได้ลงดำหน้ากันละบาดนี้
ยังไทยอยู่
ยังไทยพี่น้องเอ้ย
แม่น
เข้าสู่ธงที่สาม พอน้องมินนี่พี่น้องเอ้ยมาฮอดแหละ
สบายดีป้าลุง
โอ้น้องดำมาถ่าหึงไปได้บาทนี่ โอ้ลงก่อนเลยพี่น้องเอ้ยสามคนเพิ่น
ไปให้ไทยหน้าดำให้ดำหน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ลูกเจ้สายแดกเด้อพี่น้องนี่ มาไทยหน้าซอยปู่บอย
ดีป่ะลูก
หน้าบ่าวขวัญนี่จักสิรอดหรือบ่พี่น้องเอ้ยเหตุการณ์สองคนปีนี้ จะได้ก็เป็นแห่งเชียร์แห่งใจให้เฮาในเด้อพี่น้อง บ่แล้วกับคุกๆคันๆไปกะเบิ่งไปนำกันว่าสิแล้วหรือบ่แล้วกะ
ขี่โค้งที่เป็นขี่โค้งนี่ไทย นี่ปกติต้องเหยียบเข้ามาในมันจะหมด เหยียบเข้ามาห้ามโลกเลยพอเอาขาดมันมุน
พอน้องมินี่ว่า
มันดินอ่อน เอาเหยียบเข้ามาโลก
เพิ่นไทยขี้โกงว่าซั่น
เข้ามาเลยเลย
ปรึกษากันกับน้องดำแต่น้องดำสิฮู้เรื่องหรือบ่น่ะ อยู่ประเด็นพี่น้องเอ้ย
เหยียบเข้ามาโลดนี่มันดินอ่อนมาเอาขาดมันก็ติดตุ่มของเรา ถ้าดินแข็งนะไทยกิโลบ่ได้ ดินอ่อนเหยียบฟาดโลดแต่ว่าขาดมันก็แตก
เฮาสิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย